ต้องผ่านการอบตัวบ่มตัวด้วยการถือแอกถือไถบริหารกายให้มีความชำนาญแล้วไปแบกกระสอบข้าวนั้นสามารถจะมีกำลังฉันใด บุคคลผู้ฝึกสติในเรือนกรรมฐานแล้วสามารถจะมีกรรมฐานอย่างมั่นคง กลับไปใช้ชีวิตประจำวันในโลกนั้นสามารถจะกำหนดรู้กับสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นกิเลสที่เกิดขึ้นภายในอารมณ์ที่ดีและไม่ดีที่เกิดขึ้นภายนอก สามารถจะมีกำลังในการจะสู้กับอารมณ์คือโลกธรรมภายนอกได้
อืม
ฉันใด บุรุษผู้ที่ไม่เคยถือแอกถือไถบริหารกายให้มีความกำยำ แม้มีใครมาทำการให้ถือกระสอบข้าวและยกไปในคราวใด ไม่สามารถจะยกได้ ประมาณว่าในขณะที่บุคคลไม่เคยฝึกตัวในการอบรมกรรมฐานแล้ว เวลาใกล้ตายเวลาต้องประสบกับทุกข์ภัย ด้วยพยัญชนะต่างๆมาเบียดเบียนให้เกิดความเศร้าใจ ไม่สามารถจะมีกรรมฐานนั้นไปประเล้าประโลมจิต ให้คลายจากความยึดมั่นถือมั่นได้เพราะไม่เคยฝึก ฉะนั้นเวลาเราฝึกสติสตินั้นจะต้องอบรมจากการเริ่มต้นจากการฟัง ปัญญาก็เกิดขึ้นจากการมีสติอยู่อย่างบ่อยๆ การฟังการอบรมการเข้าเรือนกรรมฐานหรือการปลีกหลีกเล้นโดยมีศีลเป็นตัวเริ่มต้นนั้นเป็นบาทฐานให้เกิดสมาธิ แล้วก็เป็นบาทฐานเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญา ดังนั้นถ้าใครบอกว่า ไปปฏิบัติเลยโดยที่ไม่ต้องมาเข้าเรือนกรรมฐานคืออยู่บ้าน นั้นหมายความว่าบุคคลเหล่านั้นมีความชำนาญแล้ว
อืมอืม
นะฮะถ้าหมายความว่าบุคคลมีความชำนาญอยู่อย่างบ่อยๆสามารถจะปลีกหลีกเล่นไปอยู่ป่าอยู่วัดหรือจะอยู่บ้านอยู่ในสถานที่ทำงานก็สามารถปฏิบัติธรรมได้
อืมอืม อืม
นี่เรียกว่าปฏิบัติตามความเป็นจริงก็คือไม่ว่าที่ไหนก็ปฏิบัติธรรมได้แต่ต้องเข้าใจ
อืม
ไม่ได้หมายความว่าอยู่ในที่อโคจร อยู่ในสถานที่ที่ไม่เหมาะควรแก่การเจริญกรรมฐานแล้วไปปฏิบัติอารมณ์แห่งกรรมฐานก็จะไม่เกิด
อืม นี่ก็จะเห็นได้ว่าอาจารย์แยกไว้สองพวกเนาะคือพวกแรกก็คือพวกที่เข้าที่ไม่รู้เรื่องอะไรนะควรจะเข้าเรือนกรรมฐาน
ปฏิบัติ
ก็คือปฏิบัติให้อินทรีย์แก่กล้าหน่อยแต่พวกที่เคยแล้วก็อินทรีย์แก่กล้าพอแล้วก็อยู่ตรงไหนก็คือทำได้ทั้งนั้นถูกไหมคะอาจารย์
ครับ ทำได้
เดี๋ยวขอโยงมาหาอาจารย์แม่ชีนิดนึงอยากทราบว่าผลปฏิบัติทั้งสายสมถะและวิปัสสนาผลสุดยอดของสายสมถะเขาเป็นแบบไหนและผลสุดยอดของสายวิปัสสนาที่ทำอ่ะเป็นผลถึงขั้นไหนคะอาจารย์
ค่ะ ก่อนที่จะพูดถึงผลของการปฏิบัติทั้งสองทางนะคะ
ค่ะ
ขอเสริม <coughs> ขอเสริมทับ ไม่ใช่เสริมทับขออภัยค่ะ <coughs> ขอพูดต่อเนื่องจากท่านอาจารย์ประเสริฐนะคะ เรื่องของการเข้ากรรมฐาน ในส่วนที่ว่าเพราะอะไรจึงต้องไปเข้า
อือฮึ
กรรมฐานอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมมั่ง
ค่ะ
เข้าในสำนักต่างๆมั่งแต่บางคนนี่บอกว่าไม่ต้องไปก็ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืมไม่จำเป็น
ตรงนี้นี่ พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเอาไว้ชัดเจนแล้วว่ากิเลสเนี่ย มันมาจากทิศทั้งสี่
อือฮึอืม
นะคะท่านเหมือนว่ามีหอกเนี่ยพุ่งมาจากทิศทั้งสี่เลย แล้วก็บุคคลที่เป็นนักรบก็คืออุปมาก็คือโยคีผู้ปฏิบัติใช่ไหมคะนักรบผู้นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอ่ะเดินเดินไปเนี่ย
โยคีอะฮะ ค่ะค่ะ
ลูกศรมาจากทิศทั้งสี่เลยเนี่ยแล้วจะเอาอะไรมาป้องกันตัวเอง
อือฮึ
ถูกไหมคะทำอะไรไม่ถูกเลยไม่เคยรบ
อืมไม่เคยรบอืม
ถูกไหม ไม่เคยรบไม่เคยเข้าไปในค่าย
อือฮึ
ว่าจะฝึกในการป้องกันที่ว่า จะป้องกันหอกดาบนั้นยังไง
อือฮึไม่มีความชำนาญ
ทีนี้ถ้าเกิดว่า บุคคลที่เป็นนักรบจริงๆจะต้องเข้าไปฝึกนะไปฝึกในสถานที่ก่อนเมื่อไปฝึกสถานที่จนชำนาญว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ถ้าหอกมาอย่างนี้เนี่ยจะใช้อะไรป้องกันนะคะหรือว่าจะทำยังไงดี
อือฮึอือ ค่ะ
นะคะเขาจะมีวิธีเหมือนกันค่ะอาจารย์
อืม
ถ้าเกิดว่าบุคคลที่เป็นโยคีเนี่ย เข้าไปในห้องกรรมฐานเขาก็จะรู้วิธี
อือฮึ
การที่จะ หลอกล่อกิเลส
อือฮึ
นะคะกำจัดกิเลสหรือละกิเลสตรงนั้นได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ก็คือว่า พูดเสริมนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องที่อาจารย์ท่านพูดแล้วก็คนที่ปฏิบัติเนี่ยพอปฏิบัติไปถึงจุดหนึ่งนะคะในด้านของการปฏิบัติสมถกรรมฐานก่อนนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ผู้ที่ได้สูงสุดเนี่ย ท่านบอกว่าได้ถึงระดับอัปป
อัปปนา
นาฌานเลยนะคะอัปปนาในที่นี้เนี่ยขั้นแรกก็ต้องเป็นคณิกะสมาธิก่อน
อ๋อ
เป็นสมาธิระดับต้นๆนะคะ
อา
พอปฏิบัติไปปฏิบัติไปเนี่ยหมายความว่าจิตที่เพ่งอารมณ์นั้นน่ะ
แนบแน่นอะฮะ
อยู่กับอารมณ์นั้นนะคะอยู่กับอารมณ์นั้นนานๆนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
จิตเขาก็จะมีสมาธิมากขึ้นมากขึ้น
อือฮึอือ
เป็นการบ่มเป็นการเจริญนะคะเป็นการเจริญขึ้นมาพอเจริญขึ้นได้ที่ถึงจุดหนึ่งเนี่ยต้องมีอินทรีย์ที่แก่กล้า
อือฮึ อืม
นะคะแก่กล้าพอแก่กล้าเสร็จเนี่ยจะเป็นการข่มนิวรณ์นะคะ
อือฮึอือ
นิวรณ์นี่ท่านในทางพุทธศาสนาท่าน แสดงไว้5อย่าง
5อย่างนะคะ
นะคะนิวรณ์
ค่ะค่ะ
5 คือพยาปาทานิวรณ์ ถีนมิทธานิวรณ์
กามะ
กามราคานิวรณ์
อือฮึ
แล้วก็พยาปาทานิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์
อือฮึ
นะคะ นิวรณ์ทั้ง5นี้จะถูก สมาธิที่ได้ที่หมายความว่าอินทรีย์เนี่ยเสมอกันเข้าไปข่มเอาไว้นะคะพอไปข่มเอาไว้แล้วเนี่ยกิเลสเนี่ยปกติเนี่ยถ้าคนเราอยู่ปกติธรรมดาเนี่ยจะคิดฟุ้งซ่านใช่ไหมคะ
อือฮึ
ฟุ้งซ่านคิดนั่นคิดนี่สงสัยเป็นไปหมดเลย
อือฮึ
ทำให้จิตผู้นั้นไม่สงบเลย
อือฮึ
แต่พอผู้ปฏิบัตินะคะในด้านสมถะตรงนี้เนี่ยที่การข่มนิวรณ์ได้เนี่ยสมาธิถึงที่เนี่ย
ค่ะ
จะทำให้นิวรณ์เหล่านี้เนี่ยถูกข่มลง
ค่ะ
เขาจะไม่ฟูขึ้นมานะคะถึงขั้นที่ว่าสามารถให้ผู้นั้นเนี่ย
อะฮะ
อยู่ในสมาธิได้นานเป็นปีๆหรือว่านานได้นานเลยถ้าเขาผู้นั้นเนี่ยยังเจริญต่อไปอีกนะคะโดยที่ว่าไม่ละนะคะแล้วก็ไม่มารับอารมณ์ที่เป็นเกี่ยวกับกามราคะเพราะว่าการทำสมาธิเนี่ยสามารถจะเสื่อมได้
อืมอืม
นะคะ ก็คือขั้นสูงสุดของการทำสมาธิสมถะตรงนี้ก็คือการได้สมาธิที่สูงสุดเพื่อที่จะข่มนิวรณ์
อืม
นะคะอันนี้สูงสุด
สูงสุดแล้วส่วนมากสายสมาธินี่เขาจะพูดเป็นฌานใช่ไหมคะที่ผลที่จะได้
ฌาน ค่ะ
มีฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ถูกไหมฮะ แล้วก็ผลสูงสุดคือนั้นเขาเรียกว่าอารูปฌานใช่ไหมคะอาจารย์
รูปฌาน
อารูปฌานมาจากฌานไหนคะอาจารย์
จริงๆแล้วเมื่อสักครู่ที่ทางอาจารย์แม่จีได้พูดถึงการปฏิบัติในสายสมถภาวนา
อ่าฮะ ค่ะ
รูปแบบนั้นมีมาก
อ่าฮะ
บางรูปแบบของกรรมฐานนั้นก็ให้พระโยคีนั้นได้แค่คณิกะสมาธิ
อืม
บางกรรมฐานนั้นก็ทำให้พระโยคีได้อุปจารสมาธิ
ค่ะ
อุปจาระนั้นคือเฉียด
อ่า
เฉียดใครก็คือเฉียดอัปปนาคือเฉียดฌาน
อ่า
ส่วนอัปปนาภาวนาคืออัปปนาสมาธินั้นก็มีกรรมฐานที่ให้พระโยคีกำหนดอยู่หลายรูปแบบ
อืม
ฉะนั้นกรรมฐานที่ให้พระโยคีปฏิบัตินั้นเมื่อเข้าถึงรูปฌานแล้วจนสูงสุด ในลักษณะของปริยัติเรียกว่ารูปปัญจมฌาน
รูปปัญจมฌาน
เมื่อทำจนถึงสูงสุดก็จะยกรูปออก เพราะว่าเมื่อพระโยคีเห็นโทษของรูปนั้นเป็นของหยาบ
อืมอืม
ก็ยกรูปออกเจริญอรูป